กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ลับเด็ดสงขลาครับ เราจะพาไปกินเฝออินเตอร์นะครับ เป็นร้านเฝอนะครับ เวียดนามเออมันเป็นร้านแบบเหมือนคล้ายๆชาบูนะ แต่ว่าเป็นแบบจานนะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่คนในสงขลาเด็กสงขลาที่มาเรียนสงขลารู้จักหมดแหละเออมันไม่ได้ลับอะไรหรอกมันเป็นร้านดังเลยแหละของที่วชิรานะครับ วันนี้ก็เราก็จะไปกินให้ดูนะ เราอยากไปกินนะครับเผื่อใครที่อยากจะมาเรียนสงขลาหรือใครที่มาเที่ยวสงขลาแล้วอยากหาร้านแบบเฝออินเตอร์หม้อไฟนะครับ เป็นแบบชาบูอะไรก็ไปเฝอได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม สวัสดีครับ
ก็ร้านจะอยู่เส้นวชิรานะครับเอ่อร้านเฝอก็จะอยู่ติดกับไอริสนะครับ แล้วก็จะตรงข้ามกับคลินิกนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับเราก็เข้ามานั่งกันในร้านแล้วนะครับ บรรยากาศในร้านบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ มีแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ นี่ก็จะเป็นใบรายการของทางร้านนะครับ บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ มีเมนูให้เลือกเยอะด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับเอ่อผมจะปรุงตามสูตรของผมนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถปรุงได้เลยนะครับ มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้เอ่อกระเทียมพริก แล้วก็น้ำจิ้มดำสูตรของทางร้านนะครับ แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งผมไม่ทราบนะครับ ก็ลองชิมดูนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรของผม เวลาผมมากินผมก็จะปรุงแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ดครับผม อ่าเรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสันคอสไลด์นะครับ ผมสั่งไปทั้งหมดสสันคอสั่งไปทั้งหมดสองจานนะครับผม นี่ครับใส่ไปเลย ส่วนน้ำซุปมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือซุปหมูกับซุปปลานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอ่อเราแจ้งพนักงานได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการน้ำซุปแบบไหน หรือจะเป็นเอ่อทั้งสองน้ำซุปเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะจัดให้เป็นแบบสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับที่ผมสั่งไปก็สามชั้นสไลด์สองจานนะครับ สันคอสองแล้วก็เนื้อสไลด์สองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นสามชั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาเมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าน่ากินมากนี่ครับ น้ำจิ้มก็น่ากิน มีข้าวด้วยนะ เออ อ่า สิ่งที่ผมขาดไม่ได้ ผม ชอบผักกาดขาวมากเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย คำแรกก็จะเป็น เอ่อ หมูห่อชีสนะครับ บอกเลยว่าโคตรอร่อยนะครับ แล้วก็ร้อนนะครับ ผมบอกเลยว่าชีสร้อนมาก เพราะว่าขึ้นปุ๊บแล้วก็กินเลยนะครับ โคตรอร่อยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยจริง ผมกินประจำนะครับ หมูห่อชีสเนี่ยนี่ก็จะเป็นคำสุดท้ายนะครับ ผมบอกเลยว่าผมอิ่มนะครับ หน้าแบบนี้คืออิ่มนะครับ ไม่ไหวจุกมาก คือกินไม่หมดด้วยนะครับ อ่า ผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าที่ผมกินไปทั้งหมดนี่ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไปสองคนหารสองก็ตกคนละร้อยกว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ มันไม่เหมือนกับบุฟเฟ่ต์เนาะ บุฟเฟ่ต์ก็คือ สองร้อย กว่ากินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราสั่งเป็นจานเป็นจาน เราไหวที่เท่าไหร่เราก็สั่งเท่านั้นนะครับ ก็คิดเป็นต่อจานนะครับ อ่า
ครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับกับลับเด็ดสงขลานะครับกับร้านเฝออินเตอร์หม้อไฟ สาวชิรานะครับของสงขลานะครับใครที่มาเรียนสงขลาหรือใครที่อยู่สงขลาก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็ร้านเฝอก็เป็นร้านที่ดังนะครับเป็นร้านเด็ดเลยในจังหวัดสงขลาเป็นร้านแบบชาบูหม้อไฟอินเอ่อเฝอนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคิดเป็นจานนะครับไม่ได้คิดเป็นหัวนะครับ ก็จากในคลิปนะบอกเลยว่าโคตรอิ่มบอกเลยว่าผมอิ่มนะครับกินไม่หมดด้วยนะครับ ก็นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับ Fivesixone นะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ